ใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัท
ขอบคุณด้วยครับผมผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะจ๊ะฟังสนุกสนานนะบนเวทีแล้วกันเนาะยังไหวหรือเปล่าจ๊ะ สู้สู้สู้
สู้
ครับผม นี่ฮะสู้ๆฮะสู้ๆแล้วกันเนาะ
ไม่เมา
ไม่เมา
อ่าครับผมไม่เมาแน่นอนครึ่งคมอยู่ที่พวกเราเลย
ส่งดีซะเหลือเกินนะครับผมก็สนุกสนานให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมเป็นกันเองกับเราอยู่แล้วเนาะนะครับผมก็ แบบว่าค่ำคืนนี้ก็คิดว่ามาสนุกสนานกับญาติพี่น้องนะครับผมอ่านะครับผมก็สนุกสนานกันไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอให้มือกลองนั่งพักเหนื่อยนั่งนั่งเหนื่อยนะครับผมมือกลองนะครับผมเล่าพี่สาวเล่นกูซะแล้วเออนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปด
มีข่าวดีจะมาบอก
หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปด
ส่งท้ายให้สาวอีสานรอรับจากพี่ชายจ๋า
ครับผมนะฮะ ส่งท้ายไปครับผมกับพี่ๆและคนมาครับผมที่นี่เราก็เหมือนกันทั้งคู่
ครับผม
ตามสัญญากับในรอบต่อไปนี้
ยังไงพี่
จะจัดให้ในรูปแบบของร่วมสมัย นะฮะ
ร่วมสมัยเนาะ
แล้วก็บทเพลงที่แนะนำขึ้นมาด้วยครับผมเดี๋ยวจะพยายามจะให้กับในที่นี้นะครับ
ครับผม
นะฮะโอ้โหกราบสวัสดีครับนะ
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
ทองขอพรองค์พระกันก่อนได้นะครับผมแล้วก็
น้องเมย์ไม่ได้มาจ้ะ
ยายปี
น้องโอค่ะ
นะครับแล้วก็
น้องปัง
ไปเลยนะครับผมนะสามชาตินะครับ
น้อง
นะครับ
น้องเนย
แล้วก็จากพี่นุชนะครับร้านกาแฟนะครับเหมาขึ้นมา
อีมิ้ว
นะครับ
น้องมิ้ว
เลยรอบนี้นะครับ
รอบนี้เป็นรอบบัตรเหมารอบแรกกันด้วยแล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับผมรอบนี้ตั้งต้นในจังหวะตะลุงแล้วกันนะครับผมผลงานเพลงสาวนครชัยศรีกลับไปดูนะครับ
แล้วก็น้องยูจิ
เอาสาวนครที่สี ข้าวป่าพอหากินลงพักยาถึงลงเงินทองไม่ค่อยมีทำมาหานากูบ้านฟัง